พื้นที่ราชประสงค์เนี่ยเราเป็นพื้นที่การค้าระดับ high-end
อือฮึ
และทุกครั้งเวลามีความวุ่นวายทางการเมืองเนี่ยตั้งแต่ปี 2553 เนี่ยมันถูกใช้เป็นพื้นที่ ในการ ชุมนุมทางการเมืองที่มันทำให้ผู้ประกอบการเดือดร้อนทุกครั้ง
อืม
ในปี 53 เนี่ยเราโดน ปิดไป 2 เดือน
อืม
นะฮะพอ54 เนี่ยก็มีประท้วงประปรายแต่ว่ายังดีหน่อยไม่ค้างคืน แล้วก็มีน้ำท่วมถูกไหมฮะ พอปี 55 เนี่ยเราก็โดนนโยบายประชานิยมของรัฐบาลตั้งแต่จำนำข้าวปริญญาตรี
อืม
15,000 รถยนต์คันแรก ค่าแรง300ประดังเข้ามา
อืม
ต้นคือสรุปง่ายๆก็คือว่าต้นทุนเราเพิ่ม
อืม
รายได้เราลดกำไรเราหด
อืม
โดยเราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
อืม
ทั้งหมดมาจากการเมืองล้วนๆ
อืม
พอมาปีนี้อีกชัตดาวน์กรุงเทพเกมนี้การชุมนุมยืดเยื
อืม้
อน่าจะยืดเยื้อกว่าแดง 53 ด้วยซ้ำ การชุมนุมครั้งนี้อาจยืดเยื้อไปอย่างต่ำที่สุดเนี่ยลามไปถึงประมาณกลางปี
อืม
และอาจจะยาวไปถึงปลายปี
ค่ะ
ผมเองก็เลยพยายามที่จะรวมกลุ่มกันเคลื่อนไหวด้วยการคุยกับคุณชายศรีนิกร นะครับกับผู้ประกอบการย่านราชประสงค์เพื่อที่จะให้พวกเขารวมตัวกันออกมาประท้วง
อือฮึ
ซ้อนประท้วง
อ่าฮะ
โดยการที่ว่า 13 นี่เราออกมาดักคอก่อนว่า คุณชุมนุมได้แต่ขอว่า
อืม
เดือนละไม่เกิน 7 วัน
อ๋อ
ประเด็นผมอยู่ตรงนี้ตัวผมเองเนี่ยเวลามีการชุมนุมทีไรเนี่ยยอดขายผมจากวันละ 1 ถึง 5 ล้านบาทเนี่ยยอดขายผมจะเหลือแค่วันละ 10,000 บาท ทีนี้ผมมีรายจ่ายรออยู่เดือนนึงประมาณ 5 ล้าน ครับ หมายความว่าถ้าเกิดว่าการชุมนุมยืดเยื้อไป แต่ละเดือนเนี่ยความเสียหายของผมคือเดือนละ
อืม
5 ล้านบาท
อืม
นั่นคือค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น
อืม
ถ้ารวมกำไรรวมธุรกิจด้วยก็ตกเฉลี่ยเดือนประมาณ 10 ล้านความเสียหายตั้งแต่เฉพาะ13 มกราคมจนถึง 13 กุมภาพันธ์ก่อนตัวเลขคือ 10 ล้าน
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็นับไปทุกเดือนเดือนละ 10 ล้าน 10 ล้าน 10 ล้านลูกค้าผมเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี
ได้ อืม
แล้วพวกนี้ไม่ยุ่งการเมือง
ค่ะ
ไม่เอาใครทั้งนั้น
ค่ะ
แล้วพวกนี้ถ้ามีม็อบก็คือไม่มาจบแค่นั้น
อ๋อ
แล้วพวกนี้ไม่นั่งรถไฟฟ้าพวกนี้นั่งถ้าไม่นั่งข้างหลังมีคนขับรถถ้าไม่นั่งซีรีส์ 7ก็เป็น S-Class ไม่ก็เป็นพวก Audi หรือไม่ก็เป็นพวก Bentley Rolls Royce ลูกค้าผมเป็นกลุ่มนี้ ดังนั้นมีอะไรเนี่ยผมโดนเต็มๆผมโดนก่อนเพื่อนเลย
อืม
ผมว่าเดือดร้อนแล้วคนที่เดือดร้อนกว่าผมมีอีกนะ คนที่เดือดร้อนขนาดที่ว่ากำลังจะถูกไล่ที่เพราะว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่า
อ่ะ
ซึ่งสิ่งนี้มันเกิดขึ้นในปี 53 จนปัจจุบันนี้หลายรายยังไม่ฟื้นเลยฮะอยู่ไม่ได้เพราะว่าธุรกิจผมตอนนี้เองเนี่ยคือภายใน ไม่เกิน 30 วันนี้ผมก็ต้องขอเข้าสู่การล้มละลายจะทำให้คดีของผมเป็นตัวอย่างว่าผมเนี่ยเข้าสู่โครงการพิทักษ์ทรัพย์และผมพิสูจน์ได้ตามหลักฐานทางกฎหมาย
อืม
ทางบัญชีผมพิสูจน์ได้ว่าผมได้รับความเดือดร้อนจริงผมได้รับผลกระทบจริง
อืม
ผมกำลังที่พยายามอธิบายว่า10 ปีมัน10 ปีแล้วนะฮะที่ผู้ประกอบการกับลูกจ้างเนี่ยไม่เคยได้ทำมาหากินกันได้เต็มที่สักปีนึง
อืม
ผมหมายถึง10 ปีเต็มๆนะฮะคนที่ทำงานกินเงินเดือนอาจจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบเท่าไหร่
อืม
แต่คนที่รายได้กับทำไมผมถึงใช้คำว่าลูกจ้างลูกจ้างหมายถึงพวกเด็กเสิร์ฟ
อืม
คนที่รายได้เขาผูกพันกับยอดขายของธุรกิจนะฮะ
อืมอืม
อธิบายง่ายๆพวกเด็กเสิร์ฟตอนนี้เดือดร้อนที่สุดเพราะอะไร เด็กเสิร์ฟพวกนี้ฐานเงินเดือน 7,500 บาทนะฮะ
อืมอืม
แล้วรายได้จากทิป จากคอมมิชชั่นส่วนแบ่งจากการขายกับทิปเนี่ย ได้อีกประมาณเดือนละ 17,000 ฮะ ทีนี้เวลายอดมันหายไปครึ่งหนึ่งหมายความว่าจาก 17,000 เนี่ยของเขาเนี่ยมันเหลือแค่ประมาณ 8,000 8,000 บวกกับฐานเงินเดือน
อืม
7,500 เขาก็เหลือประมาณ 15,000 นึกออกไหมฮะจากคนเดือนนึงเขาเคยได้
อืม
25,000 เนี่ยรายได้เขาเหลือ 15,000 นี่คนพวกนี้น่าสงสารที่สุดฮะคือม็อบถ้าอยู่เกิน7
อืม
วันแล้วก็ คือเตรียมตัวได้เลยผมเป็นคนไม่ชอบความรุนแรง
อืม
แล้วการเคลื่อนไหวของผมเนี่ยในประเด็นวันที่ 20 ที่ผมนำเสนอเนี่ยหนึ่งคือผมสาปแช่งการใช้ความรุนแรง คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะฮะ สองเนี่ยผมยื่นข้อเสนอว่า ผมขอความกรุณาว่า ไม่ให้ชุมนุมทางการเมืองในย่านการค้าเกินกว่าเดือนละ7 วัน
อืม
เพื่อเปิดทางให้ผู้ประกอบการเนี่ยเขาได้ขึ้นเขาได้ค้าขายบ้าง และก็ข้อ 3 ถ้าหากคุณชุมนุมเกินกว่า7 วันต่อเดือน ในแต่ละพื้นที่คุณต้องอนุญาตให้ผู้ประกอบการทุกรายมีสิทธิ์ขึ้นเวทีได้อย่างเสรี
อืม
อย่างน้อยๆเขาจะได้ขึ้นไปอธิบายไปคร่ำครวญว่าเขาได้รับความเดือดร้อนเขาขอร้องให้ผู้ที่มาชุมนุมเนี่ยไปช่วยอุดหนุนสินค้าเขาได้เขาสามารถไปขึ้นไปโฆษณาฟรีสรุปคือขอโฆษณาฟรีว่างั้นเถอะ
อืม
เขาไม่ยอม ทัศนะทางการเมืองของผมผมไม่เอาทั้งประชาธิปัตย์และผมก็ไม่เอาทั้งเพื่อไทยแล้วผมยังไม่เคยเห็นนักการเมืองคนไหนที่ไม่โกงผมสู้ในสิ่งที่ผมเชื่อ จะเปิดศึกกี่ด้านผมไม่สนใจผมไม่เคยสนใจ
อืม
ตอนนี้รัฐบาลก็มองผมเป็นศัตรูแดงก็มองผมเป็นศัตรูกปปส.ก็มองผมเป็นศัตรู
หมายถึงว่า ค่ะ
ครับยังมี action อยู่ก็คือทุกๆวันจันทร์เนี่ยผมจะไปทำกิจกรรมที่ป้ายสี่แยกราชประสงค์เหมือนเดิม
อืม
ผมก็จะทำพิธีอธิษฐานสาปแช่ง นะฮะ คนที่ใช้ความรุนแรง
ค่ะ
ผมไม่ได้ต่อต้านการมาชุมนุมประเด็นก็คือผมเห็นด้วยกับการที่ประชาชนมีความตื่นตัวทางการเมืองเพราะมันทำให้นักการเมืองเนี่ยคอร์รัปชันเนี่ยโกงกินยากขึ้นเพราะประชาชนเริ่มใส่ใจกับเงินของพวกเขามากขึ้น
อืม
นึกออกไหมฮะอันนี้ผมเห็นด้วยแต่ที่ไม่เห็นด้วยก็คือการชุมนุมในทางการเมืองในย่านการค้าเกินกว่าครั้งละ7 วันโดยไม่มีเหตุอันควร
อืม